โรงเรียนบ้านหัวทำนบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลกงรถ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตบริการรวม 6 หมู่บ้าน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 161 คน จำนวน 12 ห้องเรียน บริหารงานโดยนางสาวจงจิตจงปัตนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวทำนบ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 19 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ได้เตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังนี้ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นตามเกณฑ์ที่คาดหวัง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองเพื่อขอความร่วมมือในการดูแลเอาใจใส่บุตรหลานด้านการเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น เช่น กิจกรรมรักการอ่าน 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์ผลคะแนน RT NT ONET PISA ของปีการศึกษาที่ผ่านมาตามตัวชี้วัด และจัดกิจกรรมติวตามตัวชี้วัดที่ยังต่ำอยู่ ด้านการดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการมีดังนี้ 1. การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยมีการจัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว สวนสมุนไพร และกิจกรรมออมทรัพย์ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความพอเพียง 2. จัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา โดยโรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาเรียนฟรี 15 ปีให้กับผู้เรียน มีค่าเครื่องแบบ อุปกรณ์การเรียน รวมไปถึงอาหารกลางวันให้นักเรียนอย่างครบถ้วน 3. เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยโรงเรียนมีการจัดอบรมครูทุกคน เพื่อสร้างและจัดทำเว็บไซต์ เพื่อเผยแพร่ผลงาน สื่อ และห้องเรียนออนไลน์ 4. ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยใช้ AI มีการจัดอบรมครูใช้ระบบ OBEC Content Center เพื่อสร้างและพัฒนาสื่อและเผยแพร่ในระบบออนไลน์ 5. สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ โดยโรงเรียนจัดกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพ 6. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning 7. สุขาดีมีความสุข มีห้องสุขาที่สะอาดเพียงพอกับผู้เรียน และมีการจัดเวรทำความสะอาดทุกวัน 8. การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมคัดแยกขยะ รณรงค์การใช้วัสดุอื่นแทนถุงพลาสติก ประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษผ้า การทำกระทงด้วยเศษวัสดุ การลดใช้พลังงานน้ำไฟกระดาษ เป็นต้น